โอเค ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยครับ ก็วันนี้มาอยู่ในช่องวิทวัสสิทธิสังข์กับผมปาโต้นั่นเองวันนี้เรามาอยู่ในเกม HorrorKiss น่าจะอ่านถูกนั่นแหละนะครับ หรือเกมยายสายจูบนั่นเองครับ โอเค ก็ชื่ออยู่ตรงนี้เลยครับนี่นี่ถ้าอยากโหลดก็ชื่อนี้ไปได้เลยครับ โอเค เกมนี้เนี่ยมา play เลย easy ยายสายจูบเผาหนึ่ง ดูสิจะเป็นยังไง คุณยายสายจูบวันที่หนึ่งมันเหมือนคุณยายแกนนี่หรือเปล่า ขออยู่หน่อย อะไรเหมือนคุณยายแกนนี่หรือเปล่า เออเก็บอ้าวไม่มีอะไร ไม่มีอะไรคุณหล่อดาว คุณหล่อดาว คุณหล่อดาวเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลบใต้เตียงก่อน เออโอ้โหคุณยายสายจูบ ถ้าเราออกไปนี่ผมผมรู้วิธีการเล่นนะเพราะว่าเราออกไปเราโดนจูบ <laughs> ออกไปโดนคุณยายจูบ คุณยาย คุณยาย ปิดประตู แล้วก็แอบ แอบคุณยายจะรู้ไหม เอ้ยคุณยายเออ เออคุณยายมาเออ เออโดนยายจูบเออ วันที่สอง มาแค่วันเอ้ยเฮ้ยมีเรื่องแสง นี่ไง แล้วก็ปั๊บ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 เออเกือบไปแล้วไง เกือบนะครับเกือบเกือบรอคุณยายมาก่อนครับหูดีเหมือนคุณยายแกนนี่เลยครับอย่าเผลอกดออกนะถ้าเผลอกดออกนี่โดนยายจูบ โอ้โห คุณยายความจริงเราไม่ ความจริงเราแอบออกไปเลยนะจะได้ไม่โดนจูบ โอเคคุณยาย คุณยายอย่ามาวนแถวนี้สิ เอาคุณยายไปไหนเอ้า ยังวนแถวนี้เอ้าคุณยาย ไม่รู้จบแล้ว โอเคคุณยายจะออกไปข้างนอกครับโอเค ไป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 ออกไปออกไปออกไปไป ออกไปหน่อยได้ไหมยายเออนั่นแหละออกไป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  นั่นแหละครับทุกคนครับไปแล้วครับเออ เดี๋ยวก็มาเก็บกุญแจ อู้กุญแจ เรือง แสงสีฟ้า ออกผมรู้เลยออกไปชะตากรรมมาเยือนคุณยายสายจูบ หายายก่อนคุณยายอยู่ไหนวู้ เอ้ คุณยายคุณยายคุณยายอย่านะอย่าเด็ดขาดนะ อย่า no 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 ไป ออกไปออกไปโอ้โหฟ้าร้องอยู่โอเคโอเคระวังระวังนะ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง เฮ้ยหมาแย่แล้วเฮ้ยมีอะไรเฮ้ยกุญแจเขียวเฮ้ยเฮ้ย ไม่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 โอ้โห โดนยายจูบเรียบร้อยครับโดนยายจูบ โอเค โอเค ออกไป ออกไปอย่าไปจุดเกิดคุณยายนะโอ้โหไอหมา ไอหมาเวนนี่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  กุญแจเขียว ตกกระจายหมด เกือบกรีดลั่นบ้านแล้วกรีดลั่นบ้านทีนี้จบ เหอ เอ้ย ต้องค่อยๆย่องครับหมามันจะไม่เห็นเราแล้วถ้าเราย่องนะ ถ้าเราย่องหมาจะไม่เห็นเรานี่ หมาจะนอนเฉยๆครับแต่คุณยายมาไอ้สัตว์เอ้ยไปเร็วเร็ว คุณยายมาไอ้สัตว์เอ้ยคุณยายเวนไอ้คุณยายเวนมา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 แข่งกับกูสิมา มาแข่งสิโอ้โห มาตามมาถึงนี่ มาแข่งสิคุณยาย คุณยายมาแล้วคุณยายคุณยายสายจูบไม่ใช่แกนี่ไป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 เร็ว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 เราต้องมี speed ที่เยอะกว่าเราต้องมี speed เราต้องมี speed คุณยายอยู่ไหม หวังว่าจะไม่มานะ หลบใต้เตียงนะ อุ้ยโหดนะเนี่ย โหดนะเนี่ย ผมลองไปให้คุณยายจูบหน่อย เออไป คุณยายกลับมา ไม่ไม่ไม่ โอเคแย่แล้วไง คุณยายสายจูบคุณยายสายจูบ โอ้โหใช้กุญแจสีเขียว คุณยายสายจูบ คุณยายสายจูบไป ไหนวะอือหือ ไม่มีเรียงแสงเล่นง่ายขึ้นนะโอเค โอ้โหไม่มีอะไรเกมนี้มันมี part สอง ไม่ไม่ไม่โอ้โหหมาไอ้สัตว์เอ้ยมาจู้กันมาว่ามาจู้กันสิมาจู้กันมาจู้กัน มาจู้กันสิแน่จริงอ่ะ แน่จริงจู้สิจู้เออโดนจูบโดนจูบเออ วันที่ห้า day three มาเอ้ย day five มา มา ไอหมา ไอบักหมา คุณยาย คุณยาย มานี่สิ อุ้ยหมาหมาหมา เอาเฮือ เอาเฮือ จูบสิ โอเค day หก โอเค รอบนี้ โอ้โห ฟ้ามันก็ร้องจัง ทุกคน ฟ้าร้องฮู้คุณยายสายจูบ คุณยายสายจูบ มา มาแล้วก็จูบ <laughs> โดนจูบ คุณยายนอนจูบเลย อ่ะ วันสุดท้ายแล้ว ถ้าผมเล่นไม่ผ่านคือ จบเลยนะ ถ้าผม ค่ะ โอเค ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ช่องวิทยาสิทธิสั่ง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลาที่ผมลงคลิปใหม่มาจะได้แจ้งเตือน โอเคสำหรับคลิปนี้ bye bye ครับผม